สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรายังอยู่ที่ลำปางอยู่นะครับ เราก็จากวัดป่าฝางมา มานะครับ มาตังเพะนะครับ ผ่านอันเสาหลักเมืองนะครับเนาะ ศาลหลักเมืองก็ผ่านทางนี้นะครับ ก็จะมีรถมา มีโรงเรียนเทศบาลสามอะไรนี้นะครับ ผ่านกองกำกับอย่างมานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเนาะครับ เลี้ยวซ้ายมาสักกำเขาก็จะเลี้ยวซ้ายแหมนะครับ เพื่อว่าที่เราจะไปสะพานรัชดานะครับ ถึงสามแยกเขาก็เลี้ยวขวาไปยังสะพานรัชดานะครับ ไปครับ ไปกับโกตีโวโก เหมือนเดิมเนาะครับ ลุงตีมาโวเหมือนเดิมครับ อ่าที่ที่เราผ่านมานี่นะครับแต่เดิมก็เป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญของเมืองลำปางนะครับ แต่เดิมก็เป็นที่ที่เปิ่นทำมาค้าขายกันนะครับ จะเห็นว่าซื่อไปนี่เป็นสะพานรัชดานะครับ ทางซ้ายนี่เป็นกาดกองต้าเนาะครับอ่าวันนี้เราจะมาลองเที่ยวแอวกาดกองต้านะครับ ของเมืองลำปางดูนะครับกาดกองต้าเมืองลำปางครับกาดกองต้านี้เพื่อก็เป็นอันถนนคนเดินวันเสาร์วันอาทิตย์ของตังจังหวัดลำปางเพื่อนเนาะครับ ก็มีชื่อมีเสียงนะครับ กาดเพื่อนก็จะเริ่มกันสักประมาณห้าโมงหกโมงแมลงนี่นะครับ หมอกแดดล่มลมตกเนาะครับ แม่ก้าปอกก้าเพื่อนก็จะเริ่มมาวางครัวขายนะครับเนาะมีอาหารของกินเป้อเลอะเลยนะครับ อ่า ที่กินเล่นๆก็อย่างนั้นเกี๊ยวกรอบอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับเนาะ ก็ว่าจะเป็นของอาหารกล่องอะร็อกก๊อกแก๊กอะไรอย่างก็มีเป็นหมูขนมเป็นสลัดอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับเนาะอ่าวันนี้มาดูเห็นอันนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวผัดครับก๋วยเตี๋ยวผัดแบบโบราณนะครับเจ้าเตื้อเตื้อเสาะหาแถวก็สักงานวัดอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวผัดเนี่ยเหมือนไม่ใช่ผัดไทยนะครับเนาะเป็นผัดเหมือนผัดซีอิ๊วบ่มีจิ้นมีหยังครับ แล้วก็หมูของหวานนะครับ ของหวานหวานหวานเย็นเย็นอย่างเฉาก๊วยนมสดอย่างนี้ก็คนเพื่อก็สนใจกันนะครับ แต่ที่น่าสนใจเห็นอย่างก็คืออาคารนะครับ มีอาคารบ้านเรือนของกาดกองต้าเนี่ยเพื่อจะเป็นอาคารเก่าๆโบราณสักหน่อยนะครับ ได้บรรยากาศดีนะครับ เพราะว่ามีครัวขายอย่างอย่างอันนี้บวบนะครับ บวบเพื่อเอาไว้คัดขี้ไคลอย่างนี้เนาะสมัยก่อนนะ เอาใจล้างถ้วยล้างจานอย่างนี้ก็ได้นะครับ แตนสกอตไบรท์นะครับ ของสกอตไบรท์โบราณว่าเถอะ ชื่อว่ากาดกองต้านี่ก็แท้ๆก็คือกองนะครับ กองก็คือซอยนะครับ ที่ไปยังต้าเหือเนาะครับ ต้าเหือแต่ก่อนเพิ่นก็ล่องเหือมาตามน้ำวังนี่นะครับ ค้าขายกัน เพราะฉะนั้นแถวนี้ก็เลยเป็น ตีก๊าตีขายนะครับ ก็มีบ้านจองอะไรอย่างของก๊าคนขายนะครับ พ่อค้าคหบดีก็แปลงบ้านไว้นักนะครับ อ่ะ มาดูคนขายอย่างครับนี่
น้ำพริกลำย้อยเจ้า ของล้ำของลำปางนะเจ้าน้ำพริกลำย้อย มีขายที่นี่ที่เดียวนะเจ้า
ครับ <laughs> รับประกันความอร่อยเนาะ
เจ้า รับประกันเลยค่ะ
<laughs> รับประกันว่าเผ็ดแน่
เผ็ดแน่นอนเจ้า
ซื้อซื้อขายขายแบบบ้านเฮามันก็ม่วนดีนะครับ ตักตายกันได้ อู้จ๋ากันได้นะครับ ที่นี่ก็อาคารบ้านเรือนที่เคย ล้างๆไปซบเซาไปวางหนึ่งนี่นะครับ เปิ้นพัฒนามาก็ทำให้ ตึกรามบ้านช่องแถวนี้ก็ดูมีสีสันขึ้นนะครับ ก็เอามามีชีวิตชีวาแห่งเตื้องนะครับ แล้วก็ทำให้คนบ่าเดียวนี่นะครับ ก็ตระหนักถึงคุณค่าของของอาคารบ้านเรือนสิ่งที่เป็นโบราณทั้งหลายเนาะ นอกจากอาหารการกินแล้วนะครับ ก็ยังมีสินค้าอย่างอื่นนะครับ โอ้ เตี๋ยวจ้างก็มีนะครับ อ่า อย่างอื่นก็มีนะครับ มีหลายอย่างนะครับ บ่ใช่ว่ามีแค่ของกินเนาะ เนี่ยบางเตื้อก็มีงานหัตถกรรม บางเตื้อก็มีแผวหมดนะครับ ตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรอย่างนะครับ โอ้ เปิ้นกำลังเป็นที่นิยมกันนะครับ สำหรับตุ๊กตาหมู่นี้นะครับ ราคาบ่ใจน้อยนะครับนี่ โอ้ ไปถามดูนี่ก็เนาะ บ่ใจตุ๊กตาตัวบาทสองบาทนะครับ แล้วก็เปิ้นก็มีผลไม้แบบไทยๆบ้านๆนะครับ ผลไม้ตามฤดูกาล มะม่วง มะฝรั่งอะไรนี่นะครับ บะมั่นเนี่ย <laughs> นะครับ อันนี้ก็มีวิธีกินแบบโบราณด้วยนะครับ มีขนมแบบบ้านๆ ขนมเบื้องไงเนี่ย มันดีตรงที่ว่าเปิ้นมาแปลงให้กอยนะครับ เพราะคนอาจจะบ่เคยเห็นเนาะ อ่า เคยเห็นแต่เปิ้นทำคลิปทำอะไรอย่างนะครับ ก็ได้มาเห็นว่าเปิ้นทำขนมเบื้องเป็นอย่างอี้นะครับ ก็ว่าเนี่ยครับ อันนี้ก็ขนมโตเกียวนะครับ ที่ไปที่เมืองโตเกียวบ่มีกินนะครับ มีแต่เมืองไทยนะครับ ก็เป็นขนมที่ถูกดัดแปลงแต่บ้านเฮานี่นะครับเนาะ การประสานวัฒนธรรม อันนี้ก็เป็นมันปิ้งมันเผาไปตามเรื่องนะครับ เกี๊ยวนี่ลำนะครับ เกี๊ยวทอดบัดเดี๋ยวนี้ตั้งในเอาไข่นกใส่ตัวนะครับ มีไข่นกกระทาเพิ่มคุณค่าทางอาหารนะครับ ยังมีขนมพื้นถิ่นแหมนะครับ อย่างอันขนมอย่างข้าวต้มอะไรเนี่ยนะครับ ต้มมัดอะไรนะครับ แล้วก็มีบ้าบินนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบโบราณนะครับ ใส่ในปีมมันเนาะ แล้วก็ไปทอดไปเองนะครับ เตียวมานะครับเนาะ ตามถนนเปิ้นก็แดดล่มลมตก เตียวสบายสบายเย็นใจนะครับ เราก็จะหันว่า มีบ้านงามๆนะครับ ทรงโบราณโบราณก็ชัดงามนะครับ เข้ากับบรรยากาศขนมอะไรอย่างที่เป็นของไทยๆเรานะครับ อย่างขนมลูกชุบเนี่ย โอ้ จัดงามเนาะ เป็นเยอะกันจะได้จนเป็นอย่างเป็นอย่างนะครับ สีสันก็สวยงามนะครับ คนต่างประเทศมาเห็นนี่ โอ้ ดีอกดีใจนะครับ ว่า โอ้ มีขนมอย่างอี้ตัวกา
ขนมเนี่ยครับนี่
ขนมวงเจ้า
ขนมวงโบราณเนาะ
เจ้าขนมบะเกาเจ้า
เออ
ขนมบะเกา
จะหวานหวานหน่อยก็ครับเนาะ
เจ้าหวานลาดลาดนี่นะคะตัว
อ๋อ
ตัวแป้งบะหวานนะเจ้า
แป้งมันจะแป้งอย่างครับเนี่ย
แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวนึ่งนะเจ้า
ลำอยู่หากินยาก
อ๋อแป้งข้าวนึ่ง
เจ้า
นานๆจะได้เจอนะ
น่าได้เจอ ขอบคุณเจ้า
เนี่ยขนมบางอย่างก็เป็นของโบราณนะครับเนาะ เวลากินแล้วเตียวดูบ้านแบบโบราณโบราณนี่ไปตัวมันคลาสสิกนะครับเนาะ ได้ความรู้สึกตึงตั้งตาได้ความรู้สึกตั้งการลิ้มรสนะครับ ก็ทำให้จิตใจนี่ย้อนไปสู่อดีตได้นะครับ อาหารของแหล่งอื่นก็อาจจะมีมาขายที่นี่นะครับ หมูแมลงหมูอย่างนี้ครับ ปลาส้มอย่างนี้นะครับเนาะ แล้วก็เตียวมาทางเพครับ อันนี้อยู่กับจังหวัดลำปางมาเนาะครับ ขนมเส้นเนาะครับเนาะ คนยุคใหม่เขาขนมจีนตามคนภาคกลางนะครับ บ้านเขาเขาขนมเส้นนะครับเนาะ นี่มีน้ำยาน้ำเงี้ยวสปะนะครับ มีน้ำแกงเผ็ดน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ แกงเขียวหวาน โอ้ก็สั่งขนมเส้นมานั่งกินในห้างนะครับ ได้ความรู้สึกย้อนยุคไปเนาะครับเนาะ หรือบางเตื้อก็มี หมูกับข้าวนะครับ ที่มันเป็นของโบราณเหมือนเขาเตียวกาดสมัยก่อนนะครับ เป็นหมูน้ำพริกจิ้นทอดอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้ก็เป็นดีม่วนนะครับ กินน้ำพริกผักต้มเนี่ยมันก็ถึงลำไปอย่างนะครับ อ่า เฮาเตียวมาก็มาเห็นอันนี้นะครับ แซลมอนย่างหนังกรอบอะไรอย่างนี้นะครับ เอ๊ะ มันก็เป็นอะไรอย่างที่ร่วมสมัยนะครับ เป็นฟิวชั่นว่าอันนะครับ ปลาแซลมอนเอามาปิ้งเหมือนกับเป็นหมูปิ้งนะครับ เอาลองสักหน่อยนะครับ เขาก็เลยลองกันสักหน่อยครับ เปิ้นก็ปิ้งหอมเลยนะครับ ไอ้เฮาก็คนบ่ค่อยมักป่านะครับ ก็ลองดูครับ เออ ก็บ่เลวนะครับ ก็มีความอร่อยอร่อยเหมือนกัน ล้ำดีเหมือนกันนะครับ สำหรับ อ่า ปลาแซลมอนย่างไอ้นี่นะครับ เตียวมาสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกชุบนะครับ แต่เปิ้นก็ทำมาเหมือนกับเป็นขนมเป็นอะไรอย่างที่มันแปลกใหม่นะครับ เราก็สามารถจะเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาแบบไหนแบบไหนนะครับ ก็เป็นการพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมให้มีความหลากหลายนะครับ ใน ในขนมโบราณของเราเนาะ อ่า มาเตียวดูตรงนี้ครับ เตียวดูตรงนี้ก็จะเห็นว่า โอ้ อันนี้แกงฮังเลมันจัดเหมาะเลยครับ นี่เป็นแกงแกงฮังเลอันขาหมูนะครับ อ่า แล้วก็เตียวมานี่ครับ อันนี้ของกินบ้านเฮาแท้ๆนะครับ แดงปะลึงเนี่ยมันถึงไปใจอย่างละครับ อ่า หูบกันจนหนวดแดงเลยนะครับ ลู่นะครับเนาะ เป็นลู่ บางคนก็ถ้าจะว่า โอ้ ลู่มันน่ากลัวนะครับ <laughs> แต่ไม่ยิงทั้งหลายก็มามากนะครับ ลู่ลาบดิกนี่นะครับ ลองกินดูได้นะครับ อาหารเมืองเมือง หรือว่าอาจจะเป็นแบบของตั้งตะวันออกกลางก็มีนะครับ หมูกระบับอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมาปะอันนี้ครับ อันนี้นะครับ
อันนี้คือจิ้นเกลือก่อนครับ
แม่ละเจ้า
โอ้เสาะกินยากกันเนอะจิ้นเกลือนี่นะเนาะ
<laughs>
ก็ขายจะได้ครับ
ขีดละสี่สิบห้าไม้ละสิบค่ะ
ขีดละสี่สิบห้า
เจ้าเป็นไม้ไม้ละสิบค่ะ
ขีดหนึ่งมันได้นักกว่าครับ
ได้เยอะอยู่เจ้า
อืม
สี่สิบห้าสิบได้หมดค่ะ เป็นไม้ก็สิบบาท
นะครับ จิ้นเกลือนะครับ ก่อนมันก็มีเป็นแบบแบบจิ้นงัวก็มีนะครับ แต่อันนี้เป็นจิ้นหมูนะครับ ได้ข้าวฮ้อนเหี่ยปั้น ได้จิ้นเกลือเหี่ยอันไปถึงหัวบ้านใต้บ้านนะครับเนาะสมัยก่อน แล้วก็มีขนม อ่า เป็นของกินนะครับ อาจจะมาจากภาคกลางก็ว่าของบ้านเฮาก็บ่ฮู้เนาะครับ สำหรับเมี่ยงคำนี่นะครับ แต่ว่าที่ลำปางในเมี่ยงคำเพิ่นมีชื่อนะครับ เสียบไม้ไปนี่นะครับ กินง่ายขึ้นเนี่ยจัดนักบ่ต้องไปห่อเลยนะครับปกติเมี่ยงคำนี่เขาต้องห่อคนเดียวเนาะ
Without your sweet love. Thank you very much. What would life be? Oh, so never leave me lonely.
เดินตรงมาเลยตรงมาอย่างเดียว
Tell me you love me only.
เตียวเตียวมาก็มีเปิ้นฮ้องเพลงให้ฟังตัวนะครับสำหรับกาดกองต้านี้ ก็เป็นเพลงโบราณโบราณเพลงเก่าๆนะครับย้อนยุคไปทำให้ จิตใจมันคืมอกคืมใจขึ้นมาได้เนาะครับ บรรยากาศก็มีตึงอาหารการกินหลายอย่างนะครับที่มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นกาดอีกเถอะและเป็นของเมืองลำปางนะครับอย่างก๋วยเตี๋ยวอันนี้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวมีอาหารยูนานก็มีนะครับ ข้างร้านอาหารยูนานก็เป็นก๋วยเตี๋ยวกาดกองต้าอย่างนี้นะครับก็ลองมาจิ้มได้นะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยนะครับก็มีตึงก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้ออะไรอย่างนะครับ รสชาติก็ตามความชอบนะครับ อ่าเตียวมาพ่อแหมครับมีอาหารอย่างอันนี้นะครับ อ่าอ่องปูนี่นะครับก็ห้องอย่างปูอ่องนี่ครับเนาะ <laughs> บัดเดี๋ยวนี้มีการเอาไฟมาพ่นทางบนด้วยนะครับก็เป็นการ พัฒนาขึ้นนะครับก็ทำให้หอมขึ้นแหมนะครับ หรือว่าใครจะดูบ้านเก่าๆแล้วมาลองสั่งอาหารโบราณโบราณอย่างกระเพาะปลานะครับเนาะ อ่ากระเพาะปลาหรือว่าเป็นอะไรอย่างเปิ้นฮ้องว่าเป็นขนมขนมกุ้ยช่ายนะครับขนมหน่ออย่างนี้ครับไส้หน่อไส้กุ้ยช่ายนี่นะครับก็อร่อยดีครับอันนี้ครับเอาผัดๆหน่อยมันฮ้อนๆนะครับยิ่งถ้าอากาศเย็นๆนี่โอ้มันดึงเหมาะแต่ๆครับ ผลไม้ก็มีนะครับอย่างส้มนี่นะครับแต่เปิ้นทำเป็นน้ำส้มนะครับราคาบ่แพงเลยนะครับสิบห้าบาทสำหรับน้ำส้มสดนะครับก็เตียวเตียวอิดอิดฮ้อนๆก็มากินน้ำกันได้นะครับ กินเสร็จแล้วเราก็จะเห็นบ้านเก่าๆนะครับไปที่กาดกองต้านี่นะครับเราก็จะเห็นว่าอาคารเนี่ยเป็นอาคารเก่าๆนะครับเหมือนกับคนเฒ่านั่งพอละอ่อนนะครับเนาะบรรยากาศโบราณก็ย้อนคืนมานะครับเพื่อเราได้มีความรู้สึกเหมือนกาดโบราณนะครับ เพราะว่าที่นี่เคยเป็นแหล่งที่คึกคักด้วยการค้าการขายนะครับ เพราะเปิ้นติดกับน้ำวังเนาะ ก่อนนี้มันมีถนนเนาะ ไปไหนมาไหนก็ต้องใช้แม่น้ำนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่อยู่ติดกับแม่น้ำเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจนะครับ มีความคึกคัก แล้วพอมีถนนก็กาดกองต้าก็เงียบไปวังนะครับเนาะ เงียบไปวัง ทางลำปางเปิ้นก็เลยรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่นะครับ เมื่อเป็นถนนคนเดิน เพราะฉะนั้นความรู้สึกของการค้าการขายนะครับ ของกาดกองต้ามันก็ปิกมาแหมเตื้องนะครับ อาคารเก่าๆของกาดกองต้าก็เลยได้มาทำงานแหมครั้งหนึ่งนะครับ มาปลุกความรู้สึกของการค้าการขายนะฮะ คือมันมีความรู้สึกที่คึกคักขึ้นมาแหมเตื้องนะครับเนาะ โอ้คนก็หลายนะครับสำหรับกาดกองกากองต้าวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ มีโอกาสก็ลองเที่ยวไปนะครับ ก็ได้เห็นบรรยากาศแตกต่างจากถนนคนเดินแถวเชียงใหม่นี่นะครับ อันนี้เปิ้นก็จะมีบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเปิ้นนะครับ มันเหมือนเฮาเตียวเข้าไปในห้องของอาคารนะครับ อาคารเก่าๆสองด้านเหมือนเตียวไปย้อนอดีตว่าอันเด้อนะครับเนาะ ถึงแม้ว่าสินค้าบางอย่างมันจะเป็นสมัยใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านขนมเส้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นใส่หม้อเนาะ เป็นหม้อเป็นหม้อนะครับ แล้วก็มานั่งกินในตึกเก่าๆนะครับ หลายคนก็บ่เคยเข้าไปอยู่ในบ้านเก่าๆ บ้านไม้เก่าๆนะครับ เกิดมาก็อยู่ในคอนโดอยู่ในตึกใหญ่เนาะครับ ก็เลยบ่ค่อยรู้ว่าบรรยากาศของบ้านเรือนเก่าๆมันเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งบ้านเรือนเก่าๆอย่างนี้นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่มีเสน่ห์นะครับ มีเสน่ห์ซึ่งเราไปแปลงใหม่มันก็บ่ได้อย่างอั้นนะครับเนาะ เพราะว่ามันต้องอาศัยกาลเวลาในการทำให้มันเก่านะครับ ที่กาดกองต้านี่เปิ้นก็มีของที่ระลึกนะครับ น่าฮักน่าฮักนะครับ เป็นเสื้อเป็นหมอนเป็นกระเป๋าเป็นอะไรอย่างนะครับ เป็นรูปตุ๊กตุนตุ๊กตาน่าฮักนะครับ น่าไปอุดหนุนครับ อันนี้ก็เป็นห้านนะครับ อาหารตามสั่งนะครับ กับกองต้าเป็นห้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับเนาะ คือว่าก๋วยเตี๋ยวจะมีหลายห้านอยู่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวลำปางเปิ้นก็ลำดีนะครับ เตียวมาแหมสักหน่อยเราก็จะหันว่ามีตึกนะครับ อยู่ขวามือเนี่ยนะครับ ตึกสีขาวหลังใหญ่เลยนะครับ โอ้ ตึกนี้น่าจะมีความสำคัญนะครับ กับเจ้าเชียงใหม่เป็น เออ เจ้าลำปางนะครับ เพราะว่าเป็นตึกโบราณเป็นบ้านนะครับ ของอันคหบดีมีชื่อเสียงของลำปางนะครับ เปิ้นเป็นคนพม่านะครับ เปิ้นเป็นคนพม่า ก็จะเห็นว่าตึกเนี่ยเปิ้นจัดงามนะครับ มีลวดลายฉลุไม้เพราะว่าลายขนมปังขิงอะไรอย่างนี้ครับเนาะ งดงามนะครับ เปิ้นฮ้องว่าบ้านของมองงวยซินนะครับ อ่า มองงวยซินนี่เปิ้นเป็นคหบดีนะครับ ทำไม้เนาะ มาทำไม้อยู่ที่ลำปางก็ร่ำรวยพอสมควรนะครับ แล้วก็ไปทนุบำรุงศาสนสถานหลายที่นะครับ แปลงวัดแปลงว่าอย่างก็หลายที่นะครับ ตรงข้ามก็จะมีอาคารที่ค่อนข้างจะเข้ากันนะครับ งดงามเป็นในยุคยุคนั้นนะครับ ย้อนไปถ้าจะยุคสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ จะมีอาคารลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ มีทรงฝรั่งน้อยๆนะครับ เป็นทรงฝรั่ง ผสมกับทางพม่านะครับ ก็นับว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ของบ้านเรือนแถวนี้เนาะครับ นั้นเฮามาเตียวแอวที่กาดกองต้าก็จะไปเมาก็ก้มพอก็อันอาหารการกินนะครับ ของซื้อของขายล้ำนะครับ ลองแงะหน้าขึ้นมาพอตึกพอรามงามๆของเปิ้นพ่องนะครับ ก็จะเห็นว่าตึกรามเหล่านี้นะครับ เปิ้นก็จะเล่าเรื่องราวเก่าๆให้เราฟังนะครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะฟังหรือเปล่า <laughs> เราเมาไปดูกับขนมเส้นเนี่ยมันเตื้อก็บ่ได้ยินเปิ้นอู้นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นอาหารโบราณแห่งอย่างนะครับ ไปถนนคนเดินที่ไหนก็มักจะเจอนะครับ ไข่ป่ำนี่นะครับเนาะ เป็นภูมิปัญญาโบราณนะครับ ปัญญาโบราณของคนเฮานี่ก็เอาไข่มาใส่อันใบตองแล้วเอาไปปิ้งไฟนะครับ ทำให้มันหอมตัวเนาะครับเนาะ แล้วก็บ่ต้องไปใจอันกระทะไก่อย่างนี้นะครับ ใจกับใบตองไปป่าไปดอยอย่างก็สามารถนะครับ ที่จะทำไข่กินได้เนาะ มีขนมนะครับ ขนมสุขสวัสดิ์นะครับ เป็นขนมฝรั่งเนาะ เขาฮ้องว่าเป็นขนมฝรั่ง ก็เป็นพวกขนมปังขนมเค้กอย่างนี้นะครับ เตียวต่อมานะครับ ก็จะมีตึกนะครับ มีตึกคล้ายๆของมองงวยซินนี่นะครับนะจัดงามนะครับ สองข้างเลยนะครับ เป็นตึกแถวสองชั้นนะครับ ที่มันมีเสน่ห์น่าฮักของเปิ้นก็เป็นหมู่ลวดลายนี่นะ ลายฉลุไม้นี่นะครับ เพราะว่าลายขนมปังขิงนะครับ ทำฉลุได้ลวดลายอ่อนช้อยงดงามมากนะครับเนาะ สมัยนี้ก็ฉลุกันยากแล้วนะครับไม้นะ เพราะว่าเสาะไม้ก็ยากนะครับ แต่ก็เห็นเขามีฉลุลายไปใจอย่างอื่นนะครับเนาะ ใจวัสดุสมัยใหม่แล้วก็ใจอย่างเลเซอร์ตัดเอาอีกนะครับ เป็นลาย แต่ความรู้สึกมันก็ตึงบ่เหมือนของเก่าของโบราณที่ใจไม้เนาะครับ ใช้ฝีมือล้วนๆอย่างนี้นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นของเก่าหมู่นี้ก็เลยเป็นแบบอย่างให้คนสมัยใหม่นะครับ เราก็เตียวต่อไปนะครับ กับกาดกองต้านะครับ โอ้เตียวมาจัดไก่ละเมืองนะครับเนอตอนนี้นะ เตียวมาสักกลางๆนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีกองอยู่ขวามือนะครับ เตียวเขากองไปเพิ่นก็มีการทำหัตถกรรมอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจเนาะ กองนี้ไปวัดนะครับ วัดเกาะนะครับ เพราะว่าวัดเกาะวาลุการามนี่นะครับ เอาไปตอนช่วงเมื่อคืนเนาะ ก็งามดีนะครับ ดูตอนเมื่อคืน ก็บ่ได้เข้าไปเลิกนักนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนอาจจะดูได้บ่ค่อยๆก็แน่ว่าไปดูตอนเมื่อวานเนี่ยสักเตื้องถ้าจะดีนะครับ แต่เมื่อคืนเพิ่นก็มีนะครับ มีกิจกรรมอย่างมีคนแต่งแต่งตัวงามๆมาด้วยนะครับ ออกจากวัดเกาะมาครับ เตียวออกจากวัดเกาะมาก็จะมีตึกเก่าๆนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแหมลักษณะหนึ่งนะครับ เป็นตึกสองชั้นเนาะ สมัยนั้นเพื่อนอย่ามาสอบสองชั้นเนาะครับเนาะ แล้วก็บางที่บางตึกนะครับ เพื่อนก็ปรับปรุงนะครับ เป็นห้านกาแฟเป็นอย่างที่มันร่วมสมัยขึ้นมาเนาะ เพราะคนบัดเดี๋ยวเนาะกินกาแฟกันแตะนะครับ กินกาแฟกินเค้กอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแนววิถีชีวิตใหม่ว่าอันเดอร์เนาะ มาสักหน่อยก็จะมีนี่ครับ มีหอศิลป์ลำปางนะครับ หอศิลป์เวียงละกรนะครับ มาพอละอ่อนเขาฮ้องเพลงสักหน่อยนะ เล่นดนตรีครับ ก็ยังน่าดีใจนะครับที่เมืองลำปางเปิ้นมีหอศิลป์นะครับ ส่งเสริมให้ละอ่อนเขาได้ได้มาแสดงออกทางศิลปะนะครับให้คนทั้งหลายได้เรียนรู้เรื่องศิลปะนะครับซึ่งศิลปะนี่ก็จะช่วยช่วยอ่าอย่างไรกล่อมเกลาจิตใจนะครับช่วยทำให้คนเราเนี่ยมีจิตใจที่อ่อนโยนนะครับนอกจากจะมีใจที่อ่อนโยนฮักความงามแล้วนะครับก็ยังสร้างปัญญาขึ้นได้นะครับ ปัญญาที่จะดูสิ่งต่างๆแล้วพอเข้าใจในนโยบายหรือว่าในกรรมบักเก่าหรือของบักเก่าที่คนเฒ่าทำไว้นี่นะครับเปิ้นก็อู้ผ่านศิลปะเนาะครับเพราะฉะนั้น เฮาเรียนศิลปะก็จะเข้าใจวิถีชีวิตของคนโบราณนักขึ้นเนาะครับ ดนตรีการขับฮ้องนี่ก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ ที่ เยาวชนสามารถเรียนรู้ได้นะครับวันนี้เราเตียวย้อนปิกมานะครับ โอ้โหเตียวกาดกองต้านี่ มันก็อิดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันยาวเลิกไปพุ่นนะครับเตียวไปเตียวเมือนี่ก็ เมื่อยแข้งเมื่อยขาพอสมควรนะครับ เราก็จะไปพักไปผ่อนแล้วนะครับเมื่อยล้าจากการเตียวนะครับ คนหนุ่มคนแน่นก็ยังเตียวอยู่กันจนถึงพุ่นนะครับเข้าดึกเข้าเดินพุ่นนะครับสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับ หมู่คนอายุนักหน่อยก็จะเมื่อไปพักไปผ่อนไปนอนไป ทำให้ร่างกายมันแข็งแรงขึ้นแถมหน่อยนะครับมันเมื่อยมันล้าเนาะครับเนาะ คนเฮานี่ก็พักผ่อนร่างกายนะครับบ่ใช่เป็นการยอมแพ้นะครับเป็นการทำให้ร่างกายมันพอจะทนอยู่ได้นะครับเพื่อที่จะก้าวต่อไปสู้ต่อไปนะครับถ้าเฮาบ่พักบ่ผ่อนเหียเลยเนี่ยร่างกายมันก็บ่ไหวนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะทำให้เฮาสู้บ่ได้นะครับ ร่างกายสู้บ่ได้จิตใจก็ มันก็จะสู้บ่ไหวเหมือนกัน เพราะนั้นทุกอย่างก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับเราก็ควรทำจิตใจให้นิ่งๆนะครับนั่งดูสิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่เคลื่อนไหวไปเนาะ การทำใจให้นิ่งๆแล้วก็ดูสิ่งที่ เคลื่อนไหวผ่านไปนะมันเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะครับเรียนรู้ที่จะรู้ว่าไอ้อย่างไอ้อย่างมันก็บ่เที่ยงนะครับบ่ควรจะไปยึดไปถือนะครับ แล้วถ้าเฮาบ่ยึดบ่ถือไอ้อย่างทำใจให้โปร่งสบายและนิ่งสงบเนี่ยเฮาก็จะมีความสุขนะครับขอท่านมีความสุขสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับ